สวัสดีค่ะ วันนี้เนเน่มาพัก ที่ มูนไชน์รีสอร์ท จังหวัดชุมพรค่ะ
นี่นะคะจะเป็นห้องที่ฟางพักนะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะ นี่ด้านนอกเต็นท์ก็จะอยู่แบบนี้ นี่ ก็จะมีหลายเต็นท์หลายหลังเรียงกัน ไปนะคะ มีเต็มเลย แล้วด้านหน้าก็จะเป็นห้องนี่ท่านี้ก็จะเป็นห้องใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านบนเนี้ยก็คือจะเล็กกว่าที่ฟางนอนอีกนะสำหรับแบบคู่รักอะไรเงี้ยมันจะอยู่ริมสระน้ำมันติดต้นไม้ก็เลยแบบเล็กหน่อย เต็นท์ใหญ่ก็มีนะอันนี้ของฟางก็คือ เต็นท์นี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ก็จะเป็น ซิปรูดผ้าเต็นท์แบบทึบแสงนะคะ ทึบแสงแล้วก็จะเป็นเนี่ยซิปรูด เข้ามาด้านนั้นก็จะมีแอร์ นะคะ นี่โต๊ะ นี่ที่นอน ฮัลโหล รกหน่อยนะเพราะว่า ฟางก็อย่างที่บอกว่าจะกลับแล้วนะ นี่ที่แขวน
กด subscribe แล้วก็กด
ส่วน จะมีเป็นซิปด้านหลัง
เก็บแล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยครับ
ซิปด้านหลังนี้ ไว้ทำอะไรก็คือไว้สำหรับเปิดออกไปยัง ห้องน้ำนะคะจะเป็นห้องน้ำอยู่นี่คือห้องน้ำ ห้องน้ำก็คือเต็นท์ไหนเต็นท์มันเลยนะ มาเปิดเดี๋ยวพาเข้าไปดูห้องน้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่าแฟนอยู่ด้านในนะคะ แฟนอาบน้ำอยู่ โอเคเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆที่พักกันนะคะเต็นท์ปุ๊บก็จะเจอนี่ สระว่ายน้ำเลยนะคะ มีสระว่ายน้ำเลย มะพร้าว นี่ สระว่ายน้ำที่นี้คือใหญ่มากใหญ่จริงๆนะทุกคนดูนู่น ไปถึงนู่นเลย ก็จะเป็นสระที่เริ่มจากสระนี้เนาะก็จะเป็น 1.25 เมตรนะคะความลึกเนาะ นี่ อ๋อ 1.26 ไม่ใช่ 1.25 แล้วก็นี่มีบาร์กลางน้ำด้วยที่จริงนะ นี่ยาวไปเลย เห็นปะ สวยมากทุกคน ที่เตรียมชุดว่ายน้ำมาบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนดู มุมถ่ายรูปเยอะมากสระใหญ่มากนะคะ แล้วก็เป็นส่วนตัวมากเงียบสงบ ไม่วุ่นวายเลย โหจะเป็นห้องแบบฟัง เป็นห้องที่ไม่ใช่เต็นท์ก็มีเนาะ ฝั่ง จะมีสองฝั่งนะคะด้านหลังก็จะเป็นเต็นท์หมดเลยเมื่อกี้ฟังเห็นไปด้านหลังก็คือเป็นเต็นท์เต็นท์เต็นท์หมดเลย
เนเน่กลับบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวเท่าหน้าเนเน่ก็จะ
มาอีกบ๊ายบาย
มาอีกบ๊ายบาย